สวัสดีครับวันนี้พบกับครูคีตาในวิชาทัศนศิลป์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคำว่าทัศนศิลป์นะครับในคำว่าทัศนศิลป์นั้นมันก็คือส่วนหนึ่งของศิลปะนั่นเอง ในศิลปะมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทัศนศิลป์ดนตรี แล้วก็นาฏศิลป์และยังมีอื่นๆอีกมากมายที่เราไม่ได้เรียนรู้นะครับในวิชาเรียนเช่นพวกภาพยนตร์ต่างๆหรือแม้กระทั่งการตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้นะครับไม่ได้อยู่ในวิชาเรียนแต่ก็ มีเราสามารถปฏิบัติได้ในการหาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตนะครับแต่เรามาพูดถึงในเรื่องของทัศนศิลป์ในทัศนศิลป์นั้นจะแบ่งออกเป็น4แบบนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวมีภาพประกอบไว้ให้ดูนะครับ เอาละครับรูปแบบที่1นะครับรูปแบบที่1เรียกว่าจิตรกรรมจิตรกรรมคืออะไรจิตรกรรมคือการวาดนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการวาดบนกระดาษการวาดบนผืนผ้าใบหรือแม้กระทั่งวาดบนฝาผนังนะครับตามโบสถ์หรือวิหารที่นักเรียนเคยเห็นนะครับหรือตามรูปแบบที่ครูให้ดูอยู่นี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นภาพต่างๆสวยงามมากมายนะโดยใช้เทคนิคการวาดโดยมนุษย์นะครับ แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติสร้างขึ้นเช่นต้นไม้ที่เกิดขึ้นมามันดูสวยงามมากอันนั้นไม่ใช่ศิลปะนะครับเป็นความสวยงามทางธรรมชาติแต่ถ้าเกิดเป็นศิลปะนั้นต้องเกิดจากฝีมือมนุษย์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวต่อไปลองไปดูส่วนที่2กันดู นะครับในรูปแบบที่2นะครับก็คือเขาเรียกว่าประติมากรรมประติมากรรมคืออะไร ให้นักเรียนจำง่ายๆนะครับคืองานปั้นนะครับนักเรียนอาจจะเคยปั้นดินน้ำมันมาตอนสมัยเรียนเด็กๆนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันในงานของประติมากรรมแต่งานประติมากรรมเนี่ยไม่ได้ปั้นอย่างเดียวแม้กระทั่งงานหล่อขึ้นมาเหมือนองค์พระอย่างเงี้ยครับที่ใช้การหล่อใช้ทองเหลืองใช้ทองแดงในการ หล่อปูนขึ้นมาแล้วก็นำทองแดงทองเหลืองเนี่ยหยอดลงไปในแม่พิมพ์ต่างๆอันนั้นก็เรียกว่างานประติมากรรมเหมือนกันนะครับ ประติมากรรมมีหลายรูปแบบเลยแล้วก็ตามภาพตัวอย่างที่นักเรียนได้เห็นเลยนะครับว่างานประติมากรรมมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของงานประติมากรรมครับ นะครับในรูปแบบที่3นะครับเรียกว่าสถาปัตยกรรมนักเรียนอาจจะคุ้นๆคำว่าสถาปัตย์นะครับใช่เลยก็คือการออกแบบหรือเป็นสิ่งปลูกสร้างนั่นเองนะครับ การออกแบบนั้นก็คือต้องมีการวางแผน นะครับในการเขียนแบบเขียน รูปแปลนขึ้นมาในลักษณะเป็นโครงสร้างนะครับ ทั้งภายในและภายนอกเลย ให้นักเรียนนึกถึงอนุสาวรีย์ต่างๆ โบสถ์วิหารนะครับ ที่เป็นตัวอาคารเป็นตัวตึกอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับอันนั้นเรียกว่างานสถาปัตยกรรมตามรูปแบบที่นักเรียนเห็นเลยนะครับ ในเมืองไทยเราก็มีเยอะนะครับ ของเมืองไทยนั้นจะเป็นเช่นโบสถ์เป็นวัดอย่างเงี้ยของเราจะเยอะมาก แต่ในสถาปัตยกรรมที่เป็นงานศิลปะของเมืองนอกนั้นโอ้โหเยอะมากๆเลย ตามรูปแบบที่นักเรียนเห็นเลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็คืออันที่4นะครับ เป็นรูปแบบเขาเรียกว่าภาพพิมพ์ ภาพพิมพ์เอ๊ะมันคือยังไง หลายคนจะไม่เข้าใจ ให้นักเรียนนึกถึงตอนเด็กๆที่คุณครูเคยให้นักเรียนเอาใบไม้มาจุ่มสีและแปะไปบนกระดาษอย่างนั้นก็เรียกภาพพิมพ์แบบธรรมชาติ โดยใช้ธรรมชาติ อุปกรณ์จากธรรมชาตินะครับ ทาสีลงไปแล้วก็แปะไปบนกระดาษก็จะเป็นรูปใบไม้เป็นลายของ กิ่งหรือของ ใบไม้นั่นเอง แต่ในภาพพิมพ์ในงานศิลปะนั่นคือ เราอาจจะเป็นการแกะสลักไม้ ในรูปแบบเป็นลายเส้นนะครับ แล้วใช้หมึกทาไปบนไม้นะครับ แล้วก็ปั๊มไปบนกระดาษนะครับ ให้เกิดรูปภาพต่างๆ ตามที่เราได้ แกะสลักเอาไว้นะครับ ตามรูปแบบที่เรียนเห็นเลย เราสามารถทำภาพนี้ได้หลาย ๆ ภาพ โดยการทำงานชิ้นนี้เพียงชิ้นเดียว นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ในงานทัศนศิลป์มีทั้งหมด 4 แบบมี จิตรกรรมคือการวาดนะครับ ประติมากรรมคือการปั้น สถาปัตยกรรมคือการออกแบบสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ ส่วนสุดท้ายภาพพิมพ์ก็ตรงตัวเลยการพิมพ์ภาพลงไปเท่านั้นเอง ส่วนวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคราวหน้าครูจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับทัศนธาตุเอ้ยมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจโดยละเอียดกันในครั้งหน้านะครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ